นะครับวันนี้ผมหมวดทองแดงจะพามาเลย ตัวล็อกใน ตัวล็อกในนี้มีประโยชน์คือว่าเราจะเบาแรงเราเวลาด้ามเกี่ยวนี่มันจะเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง ถอดอะไรบ่ ถอดได้นะครับพี่น้อง ตัวหนึ่งใช้ได้นี่ใช้อยู่2 ปีกว่าแล้ว นะครับ
มันเป็นลูกบิด
นี่ตัว มันเป็นลูกบิดเป็น เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเอาใส่ไป ถอดแต่ว่าเราต้องขยันล้างนะพี่น้องถ้ามันสกปรกมันจะล็อกไปอยู่ ถ้ารอยดินรอยอะไรอย่างนี้นะครับหรือเป็นคราบ ถ้ามันแห้งเกินก็เอาน้ำราดล้างนะครับมาดูกันเลยวันนี้ไอ้บอยเคียวหมวดทองแดงถ่ายนะครับ <laughs> ประกอบวิธีประกอบ หน้าขอบนั้นเราจะอัดก็ ตัว ที่ผมไปซื้อที่ร้านนั้นตัว200นะครับ แต่ว่าเขาขายบางถ้าเราสั่งบางทีค่าส่งก็อะไร300กว่าเลย มันจะล็อกเห็นไหมหมุน ปรับสั้นยาวถ้าต้นปาล์มใกล้ๆกันเราไม่ต้องเอาด้ามเคียวลงขึ้นลงขึ้นลงมาปรับความสั้นยาวนะครับ วันนี้ไอ้หมวดไอ้บอยชายขาวเคียว <laughs> หมวดทองแดงถ่าย นะครับ ทีมงานหมวดทองแดงนะครับอย่าลืมติดตามด้วยช่องหมวดทองแดงนะครับ การตัดปาล์มยังไง ให้มันดู ไม่เหนื่อยแล้วก็ เทคนิคในการตัดปาล์ม ปรับไหมปรับสั้นยาวได้ ดึงให้ยาวพอเราได้ความพอใจตรงไหนเราก็ ทำล็อกไว้ หมุนขวาล็อก นะครับ เห็นไหม <laughs> โอ้ยลงดังกรุบเคียวก็คมด้วยนะดูเคยดูรีวิวที่ผมรีวิวเคียวให้ดูการเลือกเคียวอะไร คาดเร็วไหมบอย ดึงลงต่างนู้นเลย เมื่อไหร่คาดเร็ว <laughs> กลุ่มร้อยวะเกี่ยวนี่กลุ่มร้อยนะ อย่างนี้ก่อน แต่ว่ามันบางทีที่ลุ่มแบบนั้นที่ลุ่มต่าง นะครับ ดู กลุ่มร้อยบ่อยวะ <laughs> ร้อยแว่งเลวแต่ว่าปนั้นแรกเกี่ยวไม่มันจะ แว่งมั่งเดี๋ยวมันจะกลุ่มมันจะอยู่ตัวนะครับ หล่นมาแล้วครับ หนึ่งทลาย ฝั่งนี้มีอีกสุกอีกฝั่งนี้ สุกอีกฝั่งนี้ บอยใจขาวเขียวเลยวันนี้ เด็กวัยรุ่น นี่ เพิ่งมาทำกับผมนะครับไม่นานทีแต่ว่าเรียนรู้เร็ว <laughs> บอยเนี่ย การยกปาล์มก็ผ่านเลยการดับปาล์มแบบนี้ หลายนี่ยับหลวงนะ หลายทุกกันไม้เลย ก็มันแกล้งเลยพี่น้องแต่ว่าปาล์ม มันอยู่ติดกันริมเขตทางมันจะ เข้า มันจะก็เรียกทางมันไม่บาน มันเลยคอมันแข็ง มันอยู่ถ้านักมวยเหมือนอยู่ค่ายใหญ่ <laughs> ซ้อมดี มันจะ แยงยากก็ว่าแยงยาก <laughs> มันหยิบ แต่เราการเกี่ยวปาล์มเราอย่าไปเกี่ยวให้โดนทางรับลูกมันเดี๋ยวปาล์มมันจะ เขาเรียกว่ามันจะโทรมลูกมันจะไม่ติดไม่ดีเห็นไหม แต่ก็ดึงได้นะครับ นี่ จะขาดแล้ว คิดน้อยๆนี่บนเนาะเกี่ยวนี้เกี่ยวกลมๆหล่นมาแล้วรองตาลาย นะครับ มีตอนไหนแล้ว ฮะ หมดเร็วอ่ะ นู่นอ๋อตอนนู้นของเขา <laughs> ปลามันไม่ปลามเกลียวช่วงนี้มันจะไม่ค่อยมีลูก ทุกไม้ไหล ไปดูกัน นะครับฝากติดตามด้วย
ดูกันเยอะ
ดูการยืด นี่ทำให้สั้นเดี๋ยวทำให้สั้น เราปรับให้สั้นก่อนจะเอาลงด้ามเกลียวมันจะได้ไม่ช้ำนะพี่น้อง ปรับให้สั้นแล้วก็ เห็นไหมไม่ต้องหมุนนั่นเลย สบายสะดวกประหยัดแรง ประหยัดแรงพี่น้อง อย่าลืมติดตามด้วยนะครับช่องหมวดทองแดงนะครับ การเกี่ยวปาล์ม ตอนนี้วะ ตอนนั้นของเขาตอนนู้นฝั่งริมเกตของเขา หมดแล้วไม้นะพี่เลย นะครับ หมดแล้วหมดแล้ว <laughs> นะครับ ช่วงนี้ปาล์มมันขาดลูก ปาล์มเขียวทุกแปลงเลยพี่น้อง นะครับอย่าลืม ฝากติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับหมวดทองแดงครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง